วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ เป็นตลับอีกรุ่นหนึ่งเลยที่หลายท่านหามานะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะมีพี่ท่านหนึ่งมาแบ่งให้หน้าตู้นะคะ ต้องขอบคุณคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ใบนี้มาชมกันเลยนะคะ คือเสน่ห์ของใบนี้ความยูนิคของใบนี้นะคะ คือเขายกซุ้มเป็นแบบดอกไม้แบบนี้นั่นเองนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วนานๆแบบนี้จะเข้ามาทีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนชอบแบบนี้นะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ แล้วการแกะลายต่างๆนะคะ แกะลายลึกสวยงาม แล้วก็สภาพดีเลยนะคะ ตลับใบนี้นี่ยกซุ้มบนล่างเลย ก็จะเป็นเหมือนแบบดอกไม้ ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากยกซุ้มที่เราเห็นตามปกตินะคะ ยกซุ้มหัวสิงเนาะ ก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่อท่านไหนแบบตามหาอยู่นะคะ นี่ เอางานมาให้ดูมาให้ชมกันนะคะ ว่าแบบนอกเหนือจากยกซุ้มหัวสิงแล้วเนี่ย ก็ยังมียกซุ้มอย่างอื่นอีกด้วยนะคะ นอกจากหน้าโออะไรอย่างนี้ ก็มีเป็นยกซุ้มดอกไม้แบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบเนาะ แล้วก็อ๋อเหมือนแบบเหมือนเผื่อพี่ผู้หญิงท่านไหนนะคะ อยากใช้ตลับทองนะคะ แต่ว่าอยากดูให้เป็นผู้หญิงหน่อยก็ใบนี้ก็แนะนำเช่นกันนะคะ แล้วขอบข้างของเขานะคะ ก็เป็นนี่เลย เป็นเหมือนงานพ่น <laughs> ทรายแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดสนิทนะคะ นี่ โอ้เรามีเกลียวด้วยนะ มีเกลียวเป็นเล่นดีเทลเกลียวทั้งเส้นเลยนะคะ เกลียวทั้งขอบข้างทั้งสองฝั่งเนาะ แล้วห่วงค่ะ ห่วงก็ยังโอเคอยู่ นี่ อีกด้านหนึ่งไหนดูห่วงอีกด้านหนึ่งด้วย นะคะ อีกด้านหนึ่งก็โอเคเช่นกันนะคะ แล้วก็ปิดสนิท ขอบข้างปิดสนิท แล้วก็เป็นงานพ่นทรายแบบนี้ งานเกลียวทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ สลักนี่ยังใช้งานได้ตามปกติเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ชมนะคะ เพราะอันนี้บิดห่วงพอดี นะคะว้า อันไหนไม่ได้เปิดให้ชมนะคะ ก็คือเหมือนแบบไม่ได้บิดห่วงไว้ แล้วกลัวว่าถ้าบิดอีกมันก็เหมือนแบบ กลัวเดี๋ยวทำแล้วเหมือนเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากคงสภาพไว้นะคะ แต่เราเช็คสภาพแล้วคุณภาพออกของตลับทุกใบอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วนี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตลับแกะลายบอกแล้วนะคะ ว่าแกะลายลึกชัดเจนนะคะ ชึบให้เห็นนะคะนี่ นี่เลย ใช่เลย เปิดหน้าเปิดหลังด้วย ก็เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ก็คือสามารถทำได้ก็คือลองยางนะคะใครอยากแค่ลองยางขึ้นหน้าพลาสติกก็ทำได้เช่นกันนะคะ หรือท่านไหนนะคะ อยากแบบเลี่ยมกันน้ำนะคะ ซึ่งเป็นพระ เป็นพระปิดตากนกข้างเนี่ยหรือพระปิดตายันนงเล็กต่างๆนะคะคิดแนะนำว่าก่อนเลี่ยมกันน้ำเนี่ยถ้าท่านไหนอยากเลี่ยมกันน้ำก็ได้นะคะก่อนเลี่ยมกันน้ำเราอาจจะเอาโฟมหรือยางเนี่ยรองบางๆรอบๆองค์พระนะคะเราค่อยเลี่ยมก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อเซฟพระในระดับหนึ่งเนาะก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่านะคะ เปิดชม นี่ไม่หลวมนะคะ บานพับใช้งานได้ตามปกติค่ะ แล้วก็มาวัดขนาดกันนะคะ ก็นี่ค่ะเผื่อใส่ปิดตารุ่นอื่นๆได้เนาะก็ขนาดด้านในนะคะจะอยู่ที่ 2.7 เซนนะคะ ความกว้างแล้วความสูงของด้านในนี่ ความสูงของด้านในจะอยู่ที่ 3.5 เซนค่ะ เดี๋ยวปิดกันนะคะ ลงล็อกกึกพอดี ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอของใบนี้นะคะ ความกว้างนะคะก็ อยู่ที่ ลายตานะคะ เมื่อกี้ลายตา อยู่ที่ 2.3 เอ้ย 2.4 เซนนะคะ 2.4 ฮะ 2.4 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ 3 เซนนั่นเองนะคะ ก็น้ำหนักของตลับใบนี้นะคะ อยู่ที่เป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังเนาะก็หนักไม่มาก 13.98 กรัมนะคะ ก็หนักกำลังพอดีเลย ก็แขวนคอได้เบาๆ สบายๆเนาะแล้วก็เป็นงานดีด้วยนะคะ แล้วก็สวยงามยกซุ้มดอกไม้แบบนี้ นะคะ ก็ท่านไหนสนใจตลับทองใบนี้นะคะ ใส่ตลับปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะหรือว่าปิดตารุ่นอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทาง Line @tk666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็วัดความกว้างความสูงขององค์พระแล้วก็บอกชื่อรุ่นพระ แล้วก็ส่งรูปมาก็ได้นะคะ ทางที่ขึ้นอยู่ที่นี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูเนี่ย จะลองเทียบตลับให้นะคะ แล้วมีใบไหนที่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะส่งไปให้พิจารณานั่นเองนะคะ ก็ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมร้านนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยมีครบจบในที่เดียวเลยเรื่องทองนะคะ ก็ทั้งตลับทองกรอบทองมือหนึ่งมือสองนะคะพระทองคำเอยสร้อยทองสร้อยทองเคนะคะ ครบจริงๆ ครบวงจรนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ